สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนลี in นอร์เวย์ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะที่ลีสัญญาไว้ว่าถ้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยลีจะมาทำEP ที่ 2 ให้รับชมกันนะ แล้วห้องน้ำเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วเนาะวันนี้ลีก็เลยมีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมว่ารูปร่างหน้าตาห้องน้ำที่ลีเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ดูคลิปแรก EP 1 ของลีนะEP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 ก็คือทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยลีขอเกริ่นเลยนะคะลีไม่ได้มาอวดมาโชว์ห้องน้ำหรือมาคือทำวิดีโอขึ้นมาเพื่อจะเป็นแนวทางหรือให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อความสนุกสนานหรือเป็นแนวทางเนาะส่วน การทำห้องน้ำในต่างประเทศมันแตกต่างจากที่เมืองไทยมากนะจะถือว่ามากไหมมันมีตัวบทกฎหมายเยอะค่ะ การทำห้องน้ำที่เนี่ย การที่จะใช้บุคคลที่จะมาทำห้องน้ำเนี่ย เราจะใช้ จะพูดว่ายังไงล่ะถ้าเป็นเมืองไทยเนาะเราเปลี่ยนห้องน้ำเนี่ยเราใช้ช่างคนเดียวเนี่ยทำสัตว์สารพัดอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่าง ไม้ช่างปูนเนี่ยก็คือช่างคนเดียวกันเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลย แต่ที่นี่ไม่นะที่นี่ไม่นะคะ ที่นี่ที่ลีทำห้องน้ำมาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่างล่ะช่างไม้ช่างปูน ช่างไฟแล้วก็ช่างอะไรอีกล่ะ3-4ช่างนี่แหละที่มาเปลี่ยนวนกันมาเนอะเพราะว่าแต่ละช่างเนี่ยเขาจะต้องมีใบประกาศนะใบประกาศว่าคุณเป็นช่าง งานดำที่นี่ก็มีนะงานดำแต่จะผิดกฎหมาย แต่ถ้าคุณทำงานดำเนี่ยจ้างงานดำก็คืองานที่ไม่ได้เสียภาษีเนี่ยเวลาห้องน้ำมันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยประกันเขาจะไม่จ่ายแล้วก็เขาก็จะไม่ การันตีให้เนาะเวลาคุณจะขายบ้านอย่างเงี้ยคนเขาที่เขามาซื้อบ้านเขาก็จะไม่ซื้อเขาจะเพราะว่ามันจะต้องมีใบประกาศใบเวลาเราทำห้องน้ำเสร็จเนี่ยใบยืนยันเนาะว่าเราเปลี่ยนแปลงห้องน้ำนะ ใช้ช่างนะถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าพื้นห้องน้ำที่เนี่ยมันจะต้องใช้คาร์บอนทำความร้อนนะคะพื้นห้องน้ำนะมันถ้าเกิดเกี่ยวกับช่วง เกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหามาเนี่ยจะลำบากก็คือต้องรื้อพื้นออกหมดเลยเนาะ นี่แหละค่ะ ลีก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะถ้าเป็นเมืองไทยก็ง่ายเลยช่างเดียวทำได้ทุกอย่าง แต่ที่นี่ไม่นะส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยลีจริงๆแล้วก็ไม่อยากบอกเนาะเดี๋ยวบางคนดูแล้วหาว่าโชว์แต่ไม่ได้โชว์นะคะเพราะว่ามันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราเราไม่ได้มาฟรีๆเนาะเราทำงานเนาะแล้วก็ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยห้องน้ำ ที่เนี่ยแพงมากการทำห้องน้ำห้องครัวนะคะราคาที่ลีจ่ายไปนะมันแล้วแต่ขนาดมันก็แล้วแต่ขนาดของห้องน้ำของลีเป็นห้องน้ำมาตรฐานก็คือ 6.5 ตารางเมตรนะเป็นห้องน้ำมาตรฐานเลยก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็ สุขภัณฑ์ที่เราเลือกแพงเราก็โอเคเราก็ถ้าเราพอจ่ายได้นะคะถ้าเราพอจ่ายได้เราก็จ่ายไปเนาะก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวลีจะบอกราคานะราคาที่นี่นะที่ลีจ่ายไปก็คือ 500,000 เต็มๆเลย 500,000 โครนนะค่าหา 500,000 โครนนี่ก็คูณเงินไทยเข้าไปคูณ 3 ตอนนี้ 3.9 แล้วเนาะลีดูวันนี้นะคะเรทเงินก็คือ 3.9 บาทก็เอา 500,000 โครนคูณ 3.9 เข้าไปนะ มันดูแพงมากเนาะมันดูแพงมากเลยลีสามารถซื้อบ้านที่เมืองไทยได้หนึ่งหลังเลยแต่ว่าที่ลีทำเพราะว่าลีมีบ้านอยู่ที่เมืองไทยแล้วเนาะก็บ้านที่นี่ก็สำคัญเพราะลีจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อีกยาวเลยเนาะมันก็สำคัญทั้งสองที่ก็คือ ก็แล้วเราอย่างที่บอกก็คือแรงเรากำลังเราทำได้เราก็ทำไปเนาะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพูดพร่ำทำเพลงมามากแล้วเดี๋ยวลีจะพาไปดูนะว่าห้องน้ำที่ภูมิใจมากคือภูมิใจอย่างที่ลืมบอกไปว่าลีเป็นคนออกแบบเองเลือกผลิตภัณฑ์เองไอ้สุขภัณฑ์เองเนาะเลือกเองทุกอย่างแล้วก็ บางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบแล้วแต่สไตล์ห้องน้ำของใครเนาะแล้วแต่นะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ จริงๆแล้วว่าอ่างล้างหน้าลีอยากได้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นอ่างยกสูงขึ้นมาเนาะตามที่กำลังทันสมัยเลย แต่ว่าแฟนลีเขาไม่ชอบเนาะเขาบอกว่ามันใช้งานไม่ดีใช้งานมันสวยก็จริงทันสมัยก็จริงแต่มันใช้งานไม่ได้ไม่ใช้ได้ไม่ดีก็คือเวลาเราล้างมือเนี่ยน้ำมันก็จะกระเด็นออกเนาะ ก็เนี่ยค่ะห้องน้ำที่ลี ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าออกแบบเองแล้วก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งสองคนเนาะกับแฟนลีก็ได้ห้องน้ำมาภูมิใจมาก เราได้ทำอะไรที่เราชอบได้เลือกในสิ่งได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครเนาะนี่คือความภูมิใจของเราเนาะก็ขอฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เขียนคอมเมนต์ลีก็ทยอยตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย